มี ไม่ใช่ฝนตกนะครับ น่าจะเป็น ปลาซิว เดี๋ยววันนี้เราจะ หาปลาซิวกันครับ เป็นอาหารเช้า อ่า ดูว่าเมนูคืออะไร เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ในการลอยน้ำแล้วก็ เอาข่ายดักปลาซิวมาลงครับ
อุปกรณ์ในการลอยน้ำก็จะเป็น ถังน้ำนะครับ จะถ้าใบใหญ่หน่อยก็สองใบนะครับ ข้างหน้ากับข้างหลัง แต่ถ้าไม่ใหญ่มาก อันนี้ขนาดหกลิตรนะครับ ก็ใช้สี่ มีที่นั่งไว้ตรงกลางนะครับ สำหรับนั่งแล้วก็ลอยน้ำไปนะครับ จะได้ไม่ลำบาก ในสระของเราไม่ได้ปล่อยปลาซิวนะครับ แต่ว่าในช่วงที่น้ำหลากน้ำมาเนี่ยน้ำเต็มสระก็มีการ เข้ามาของปลาหลายชนิดนะครับ ปลาขาว ปลานวลจันทร์ ปลาช่อน ปลาหมอ ซึ่งไม่ได้ปล่อยนะครับ แต่ในในบ่อในสระหลังเราก็มี ปลากระดีก็เยอะนะครับ แล้วก็ ปลากัดหม้อนะครับ อยู่ในสระ กุ้งฝอย กุ้งฝอยนี่ มีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ลงข่ายปลาซิวไป เราก็เลยต้องไล่จากริมๆ ในขณะที่ไล่ไปรู้สึกผักตบชวาจะเยอะเกินก็เลยเอาขึ้น เรา ลองสาดน้ำไล่นิดนึงเพราะว่าปลา ปลาซิวส่วนใหญ่นะครับ มักจะว่ายอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับ ไม่ลงลึก หลังจากที่คาดว่าน่าจะได้แล้วสัก ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็เก็บนะครับ ทิ้งไว้นานข้ามคืนไม่ดีนะครับ ปลาซิวเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวปลาที่ติดมันจะตาย ปลาซิวตายง่ายมาก เท่าที่ดูน่าจะ ได้เกือบครึ่งโลนะครับ ในการดักแค่ครั้งเดียว นี่ครับได้เยอะเลย น่าจะประมาณ ครึ่งกิโล เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยครับ เรียบร้อยครับ หมกปลาซิว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูวิธีการทำเมนูนี้กันครับ